สวัสดีตอนบ่ายครับ บ่ายหรือตอนเย็นวะ 4 โมง สวัสดีตอนเย็นครับ 4 โมงแลงครับผม วันนี้มาใส่เบ็ดทุ่นครับผม เบ็ดทุ่น เหยื่อนี่ครับ เหยื่อปลาหมึกแห้ง วันนี้มากับพรานก้าวครับผม น้องก้าวเป็นตากล้องครับผม มาฝึกตีเหยื่อปลอมด้วย
ตีนเตะ
ตีนเตะ หมายเดิมครับ หมายเดิม เอาไว้ดูตอนลงเบ็ดครับ ปลาหมึกแห้งครับ ฉีก ฉีกอย่างนี้ เกี่ยวอย่างนี้ ดูสิ เกี่ยวอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ ปล่อยสายลงให้ถึงพื้น พันไว้หน่อย ประมาณนี้ครับ พอละ ครับ หลังจากที่ใส่มาได้พอประมาณ 3 6 7 7 หลังครับ ตรงนู้นมา พรานน้อยครับ พรานน้อย น้องก้าว ฝึกตีเหยื่อปลอมครับ ไปดูตอนเย็นต่อครับ ตอนเย็น ใส่ไปนี่ครับ ลงไปหาโน่น อ้อมไปโน่น แล้วตอนเย็นมาดูกันครับ